เอาละครับพวกวันนี้อยู่เกม ROV นะครับพวก วันนี้นะครับมันรีแรงนะครับจำได้ไหมมันรีตั้งแต่เมื่อวานแล้วแหละ แต่เมื่อวานนี้ผมขอพักผ่อน ผมรู้สึกไม่ไหว วันนี้มันรีแล้วนะครับพวก ซึ่งครั้งที่แล้วผมพ่ายแพ้นะครับพวก แต่รอบนี้ผมจะไม่แพ้ครับพวก ดูนะ รอบนี้ผมตั้งภารกิจกับตัวเองคือ เราจะดันน้องอาเลนติดเม็ดนะครับ อ่า ผมจะพยายาม จริงๆเราติด ผมอยากจะติดเม็ดระดับภาคนะครับ ภาคกลางนะ สามพันแต้มนะครับ แต่มันจะต้องแบบผมต้องรีบไต่นะ ถ้าผมอยากจะดันแบบสามพันแต้มอย่างเงี้ย ผมน่าจะติด ตอนนี้เราขาดอีกแค่พันแปดนะครับ เราจะติดอันดับระดับภาคนะครับผมเนาะ นี่คือภารกิจของผมครับ ผมจะต้องติด ยังไงผมติดเม็ดเขียวแน่นอนอยู่แล้ว แต่ยังไงผมจะพยายามทำภารกิจของเราคือภารกิจของเราก็คือติดเม็ดระดับภาค ผมจะพยายามละกัน เอาง่ายคลิปนี้เรามาสั้นๆ ก็คือเราจะมาประกาศภารกิจ คือคอนนะผมขึ้นอยู่แล้ว ซีซั่นที่แล้วมันขึ้นไม่ทันเพราะว่าเวลามันจำกัด เข้าใจไหม ที่มันขึ้นไม่ทันเพราะว่าเวลามันจำกัดเห็นป่ะล่ะ ตอนหมดเวลาแล้วผมขาดแค่สามดาวเองนะครับ มันมันชิลมาก การขึ้นคอนเนี่ย แต่ภารกิจเนี้ยยากกว่า และผมจะทำให้สำเร็จ วันนี้ผมเลยมาประกาศคร่าวๆ แล้วเราลุ้นกันว่าภารกิจรอบนี้กูจะแพ้หรือว่าชนะ แต่กว่ามันจะรีอีกตั้งนานไม่ใช่เหรอวะอู้ร้อยวันเลยอะซิลมาก แล้วเจอกันครับทุกคน